สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของคุณจารุวรรณนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นสภาพกล่องนะคะ แล้วก็ข้างในแพ็คมันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะคะ อาจจะทำให้ของข้างในแตกหรือเสียหายเพิ่มได้นะคะ อันนี้นะคะชื่อ Facebook แล้วก็รหัส
แล้วจอ A92 อะพลอย
ผ่าน ตัวนี้เครื่องติด iCloud นะคะ มีตังค์100 บาท
ไม่มีอะค่ะพี่
ข้างในไม่มีอะไรนะคะ
ต่อให้จะติดงานเยอะหรือว่ายังไงอ่ะแต่สั่งของมันคนละเรื่องกันเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่สั่งมาก่อนว่าถ้ามันไม่มี มันเสียเวลาไหมพลอย
โอเค
ไม่ว่างทำเข้าใจนะแต่ไม่สั่งของนี่ไม่เข้าใจ
ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเป็นจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ